ข้าวอยู่
เออปล่อยเขานะ
เองห้ามกระดุกกระดิกเด็ดขาดเองนอนท่าไหนนอนท่านั้น
เออ น่าเอ็นดูจัง
เองนอนนี่ห้ามกระดิกแม้แต่เท้า
เดี๋ยวมันนึกว่าพี่โอม จะแย่ง
ให้กินเท้า งับเท้าซะเลย
นี่ทำไมเขาเขาไม่กัดนะทุกคนอยากเล่นด้วย
เอออยากอ่ะ
เออน่ารักอ่ะ เออหมดแล้วครับ
โอ้ นอนเกรงไปหมดเลย
หมดแล้วค่ะ
มากินต่อ
มาเร็วมา
ไปเร็ว
มากินขนม ไปกินขนมแล้วเร็ว
เร็วเร็วไปกินขนมแล้ว
ไปเร็วลีเร็ว
เร็ว
กินขนมไว้
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ขึ้นบ้านแล้วนะ
บอกคอก็สวยแพมเพิร์สก็สวยโอ้โห
แม่ขึ้นบ้านแล้วนะลูก ไงนะโคลี่แม่ขึ้นบ้านแล้ว
น้องไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนแล้วนะเว้ยเฮ้ย
ลูกแม่ขึ้นบ้านแล้วนะ แม่ขึ้นบ้านไปกินข้าวแล้วนะ
เร็วไปกินข้าวกันไป
เร็วไปเลยไปชั้นสองกันเลยเร็ว
ไปไฟ ไปไฟ พุเซ่พุเซ่ ปัง ปัง
ไม่ฟังนะครับจะเอาปลาหมึกครับ
แล้ว ปังมันเอียงไม่ไหวแล้ว
จะเอาปลาหมึกนะครับ
ปัง หนึ่งสองไปแล้ว
แล้วก็ไปเลยขึ้นไปเลย
ไม่หาที่กินต้องกินที่นิ่มๆด้วยนะ
อ่ะ
ต้องกินบนที่นิ่มๆกินมันไม่บนพื้นไม่กิน
ไม่ไม่ไม่กินอ๋อ หาที่ไม่กิน
จ้าลูก
เฮ้ยไอหมาบรรดาศักดิ์ไปเลย นี่หมาตัวอะไรเนี่ยฮะ
หมู
โอ้ย
อันนี้เอามันขึ้นไป <laughs> เอามันขึ้นไป ไอ้อ้วนขึ้นไปเลย หมาตัวอะไรเนี่ยฮะ
มาโดดมาโดดดึงมา
โอ้ยอิ่ม
มาเร็ว
ปัง
แทนที่จะ
ไม่เห็นได้ละ
ต้องมีขนมไม่มีขนมไม่ทำหรอก
ปัง ปัง แม่งโดดกัด
ดีมา โดดมามาเร็วๆไป ไปเที่ยว ไปเที่ยวเร็ว ไปเที่ยวแล้วนะไปแล้วนะไปเที่ยวแล้วนะ
เอาแม่ไปแล้ว แม่ไปแล้วไปไงอ่ะ ฮะแม่ไปแล้วไปไงอ่ะ
เลยอ่ะ
ฮะ
เอาไปลูกไปไปไปกินข้าวเร็วไปเอา
มันบอกบอกว่าไปเที่ยวปุ๊บ